1 2 3 4 5กับผมพระมหาอดิศักดิ์อุปวัฒโนนะครับขออนุญาตถ่ายภาพนะครับพระเดชพระคุณหลวงตา พร้อมด้วยลูกศิษย์ลูกหานะครับ วันนี้เดินทาง มาแวะเยี่ยมนะครับจารย์กุ้งนะครับ หรือ โยม อัมพรนะครับ น้องชายของพระอาจารย์พระครูสังฆรักษ์ประวิตรพัฒโกนะครับ เด้อนี่นะครับนี่ กับผมอาตมาภาพก็เพิ่งเคยมานะครับ แต่ว่าเมื่อก่อนนะครับ เคยมาฉัน ภัตตาหารเพลอยู่บ้านหลังนี้นะครับนี่ด้านหน้านี่ ตรงนี้ยังไม่เคยมานะครับ
มาตามนี้
เด้อ เดชพระคุณหลวงตามาศาสนกิจที่วัดพิโสภารามนะครับ โยมฟ้านะครับกราบอาราธนาพระเดชพระคุณหลวงตามา งานศพหรืองานอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับกับผมอาตมาภาพเมื่อเช้าก็ฟังอยู่แต่มัน จำได้ไม่ชัดนะครับ ต้องขอโทษขออภัยนะครับ
โอ้ นั่งหันละ
ครับ นั่งรถนะครับ
เอา คือผอมคักแต่ละ
ช่วงนี้ไม่สบายครับ เป็น ไทรอยด์เป็นพิษครับ
เดินมาจากบ้านนี้เหนื่อย
เดินสบายกันเหนื่อย
หายใจทางปากนะคะ
แล้วอาจารย์ประวิตรโทรมาว่าให้โทรหาหลวงตา
เออ
โทรไปแล้วแบบครั้งสองครั้งหลวงตาไม่รับไม่กล้าโทร
อืม
แล้วหลวงตาไปหาหมอที่ไหนครับ
หมออุดม
อยู่ที่จังหวัดอะไรครับ
นครพนม นั่นเป็นอาจารย์หมอ
เป็นคลินิกที่เป็นโรงพยาบาลครับ
นะ
หลวงตานะครับมาเยี่ยมนะครับ
เป็นคลินิกที่เป็นโรงพยาบาล
มาก็พักกลับมากลับหลวงตา
ทิดกุ้งนะครับนี่นะครับ
คลินิกใหญ่
อ๋อนั่น
เด้อลูกศิษย์ลูกหาของพระเดชพระคุณหลวงตานี้
จะให้ความฉันน้ำ
เอา ท่านไม่พูดสมบูรณ์แท้
จอยตะตกแก่ค่ะยาย
มันรักษา รักษา
ค่ะ
เป็นรักษาเนี่ย
นิมนต์ฉันเพลเนาะค่ะ
เอา
มันฉันเป็นครับ
นิมนต์ฉันเพลอยู่ร้านเนาะค่ะ
อัน เพิ่นม้วนสันเพนวัดผิด เดี๋ยวจะที่มาเยี่ยมไม่ดอกล่ะแต่ว่าอันนี้
ครับ
ไปตรวจเบิ่งก็ดี
ขอบคุณค่ะ
ครับ
เอาน้ำบ่เย็นเด้อเดี๋ยว
หลวงตาจะไปวันไหนครับ
ถวายครูบาอาจารย์เด้อ
วันที่21เนี่ย
21วันนี้ที่
วันนี้ 18
10 18 18เป็นวันอะไรนะ
ความจำเขาไม่ได้แล้วเหรอ
เป็นหยัง
ไม่รู้เป็นวันอะไรนะ
วัน 8วันพุธว่ะ พุธพฤหัสมีอยู่บ่
อัน
วันหยังคะ
ไปให้เพิ่นเช็คให้เบิ่งสักหน่อย
ครับ
เพราะมันขอมันหัน
<laughs> ลดไป6 กิโลครับ มัน ทานข้าวไม่ได้ทานได้น้อยนึง คือมันไม่คิดจะอยากเลยนะครับแต่ว่าพยายามกินแต่ว่ามันกินไม่ได้ ทำให้เราเหนื่อย หมอให้ยาอะไรนะยา อะไรล่ะยา